ล่าสุดเมื่อเช้าน้องไบรท์ โฆษกฮุนเซน โต้ตอบ โฆษกกระทรวงการต่างประเทศแล้ว โฆษกฮุนเซนชื่อเจียธิฤทธิ์ โฆษกสมเด็จฮุนเซนออกมาเตือน คุณนิกรเดชพลังกูลโฆษกกระทรวงต่างประเทศของไทย เขาบอกให้ระวังคำพูด โดยเฉพาะการใช้คำว่าเพื่อนบ้านที่ดี แต่ประเทศตัวเองปิดพรมแดนฝ่ายเดียวนี่ นี่โฆษกเขาใช่ไหม คำเตือนของโฆษกฮุนเซนชื่อนายเจียธิฤทธิ์ ออกมาหลังจากคุณนิกรเดชโฆษกกระทรวงต่างประเทศไทยตอบโต้ คำเตือนของสมเด็จฮุนเซน ที่เรียกร้องให้มีการปิดกั้นการนำเข้าผักผลไม้จากไทยเข้าสู่กัมพูชาทั้งหมดถ้าไทยไม่เปิดด่านตามปกติ โดยโฆษกกระทรวงต่างประเทศไทยใช้คำว่า
เพื่อนบ้านที่ดีไม่ควรทำแบบนั้น
ที่เราเปิดเสียงไป เจียธิฤทธิ์คนนี้บอกว่ายังไงโฆษกของสมเด็จฮุนเซน
ตอบโต้ข้อกล่าวหาของฝ่ายไทยค่ะ บอกว่าพวกคุณไร้ยางอายจริงๆ เมื่อสมเด็จเตโชก็คือสมเด็จฮุนเซนเตือนให้ปิดกั้นการนำเข้าผักและผลไม้
อืม
นายนิกรเดชโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของไทยกล่าวว่าเพื่อนบ้านที่ดีไม่ควรทำแบบนั้น แต่ประเทศตัวเองอ่ะกลับปิดพรมแดนฝ่ายเดียว นี่คือพฤติกรรมของเพื่อนบ้านที่ดีหรือ เปิดปากพูดปิดพรมแดนตัวเองแล้วอยากจะเจรจา กลัวโดนดูหมิ่น แล้วก็เล่นการทูตสกปรกกับคนอื่น
นั่น ระหว่างโฆษกแล้ว โฆษกฮุนเซนกับโฆษกกระทรวงต่างประเทศของไทย โทษ เอ่อ ไอ้ที่เปิดให้ข้ามกันนี่เรียกว่าปิดไหม เขาลดเวลาย้ำอีกทีหนึ่งทำให้เข้าใจ อ่าเขาลดเวลาลง
อืม
อ่าอย่างเช่นเคยหกโมงเช้าถึงสี่ทุ่มก็เปลี่ยนเป็นแปดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็น
อืม
ปิดเมื่อไหร่ สองเขาจำกัดคน เอาหมายถึงการค้าขายนี่ให้ปกติ รถราขนส่งสินค้า พ่อค้าแม่ค้า คนกัมพูชาจะข้ามมาขายของที่ฝั่งไทยมา เพียงแต่ลดเวลา คนไทยที่จะข้ามไปทำมาหากินทำงานที่โน่นไป ไม่มีปัญหา เขาจำกัดคนคือคนที่บอกฉันจะไปเที่ยว ฉันจะไปเล่นการพนัน อ่าเพราะเป็นห่วงความปลอดภัยของคนที่ไม่ได้มี ภารกิจที่จะต้องไปทำมาหากินขายข้าวขายของ หมายถึงว่า กัมพูชาเนี่ยณเวลานั้นก่อนที่สมชจะออกมติเนี่ย ไม่ยอมปรับกำลังไง จำได้ไหม
จำได้ค่ะ
ไอการปรับกำลังที่ยอมเนี่ยถึงวันนี้ขออนุญาตใช้คำว่าถอนกำลัง อ่าตอนนั้นบอกไม่อยากให้ใช้คำว่าปรับเพราะไม่ได้ปรับเพียงแต่เปลี่ยนท่านอนใช่ไหม
เออ
สมเด็จฮุนเซนน่ะ
ค่ะ
เราไม่ได้ถอนเราแค่ปรับ ปรับเหมือนการปรับเปลี่ยนท่านอนประมาณว่าจากปกตินอนยืดขาแล้วหดขาเหรอ
เจ็บไหมคะ
ปกตินอนยืดขาหดขาเหรอ นี่ ไอ้ที่วันนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้น ก็คือ คุณไม่ยอมปรับกำลัง
อืม
แล้วพอเราประกาศควบคุมการเปิดปิดด่านคุณถึงยอมปรับกำลังถูกไหม
ใช่ค่ะ
เปลี่ยนท่านอนจากที่นอนยืดขามาเนี่ยคุดคู้อะ
อืม
แล้วจากนั้น ก็บอกว่าไม่ได้ปิด ไอ้ที่ปิดเรื่องสินค้าเกษตรเนี่ยคือคุณ ที่จันทบุรีกับจังหวัดตราด
ค่ะ
โทรไหม ให้เฉพาะคนเดินข้าม แล้ว แล้ว รถยนต์ขนสินค้าเกษตรผักผลไม้ไม่ให้เข้า นี่ยังไม่เข้าใจอีกเหรอว่า ไม่ได้ปิด แต่ที่ปิด ผลจากมาตรการเมื่อวานนายกรัฐมนตรีคุยผบ.เหล่าทัพ เข้าใจว่าจะมีการสั่งการผ่านกองกำลังบูรพา กองทัพภาคที่หนึ่ง ยกระดับความเข้มงวด กับคนที่จะข้ามไปทางด้านจุดผ่านแดนบ้านคลองลึกที่สระแก้ว ท่านผู้ชม ได้คำสั่งมานี่เห็นไหม
คำสั่งลงวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนคือวันนี้นะคะ
อืม มาตรการควบคุมจุดผ่านแดนถาวร จุดผ่อนปลนเพื่อการค้าในพื้นที่ชายแดนจังหวัดสระแก้ว ถึงตม.สระแก้ว กองกำลังบูรพาขอเพิ่มมาตรการควบคุมเพื่อรักษาความปลอดภัยสูงสุดให้คนไทยที่จะข้ามแดนไปยังกัมพูชาคือ
เพิ่มความเข้มงวดอย่างยิ่งยวด คนไทยที่เป็นพนักงานทุกประเภทของบ่อนการพนันคาสิโนและสถานบันเทิงทุกชนิดในกรุงปอยเปต
ห้ามออกนอกราชอาณาจักร
ทุกจุดผ่านแดนในจังหวัดสระแก้ว
โดยให้บังคับใช้ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ด
ก็คือวันนี้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไป จนกว่ากองกำลังบูรพาจะแจ้งเปลี่ยนแปลงค่ะ
เอาเป็นว่าคือ เดิมเนี่ยจำกัดคน เฉพาะคนที่จะข้ามไปเที่ยว
ค่ะ ที่ไม่ให้ไป
หรือข้ามไปเล่นการพนัน
ค่ะ
ใช่ไหม พ่อค้าแม่ค้านักเรียนปกติถูกไหม เช้านี้พ่อค้าแม่ค้านักเรียนก็ยังปกติ
ค่ะ
เพียงแต่เพิ่มการจำกัดคน เดิมเฉพาะคนจะไปเที่ยวไปเล่น ล่าสุด ไม่ให้ไปเลยคนที่จะไปทำงานในสถานบันเทิงต่างๆเนี่ย
ใช่ คนไทยที่เป็นพนักงานทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นบ่อนการพนัน คาสิโน หรือสถานบันเทิงทุกชนิด ในกรุงปอยเปตค่ะ
อืม นี่ อันนี้เนี่ยเพิ่มเติม เพิ่มเติมมีผลวันนี้เป็นต้นไป
แปดโมงเช้าเป็นต้นไปก็เท่ากับว่าห้ามทั้งลูกค้าที่จะไปเล่นและห้ามพนักงานที่จะไปทำงานที่เป็นคนไทย
นี่ แปลว่าจริงๆเราเป็นห่วงคนไทยที่จะไปทำงานทางโน้น
ใช่
เพราะว่ามันมีความไม่ปลอดภัยอยู่
อืม
และจริงๆในทางปฏิบัติ จะไปทำไมก็ไม่มีคนเล่น
อืม เพราะคนเล่นหลักน่าจะคนไทยเนี่ยใช่ไหมคะ
เอาใช่
<chuckles> ค่ะ
คนเล่นหลักต้องจะเป็นคนไทยไปทำไม ใช่ไหม อ่านี่คือยกระดับ อ่าทางด้านจันทบุรีตราดมีส่งเข้ามาไหม โทรศัพท์ไปถามนักข่าวสักนิดหนึ่ง ฮะ เสียงเออาร์อะไร
อ๋อ ใช้คำว่าเพิ่มความเข้มงวด
ฮะ
ตกลงห้ามหรือว่าเพิ่มความเข้มงวด ในพาดหัวนี้บอกห้ามคนไทย
อ้าว คำทางคำสั่งเพิ่มความเข้มงวดอย่างยิ่งยวด ซึ่งผมแปลเองว่าไม่ให้ไป เพิ่มความเข้มงวดอย่างยิ่งยวดเนี่ยคือคำคำสั่งเลย บรรทัดที่สาม
ใช่ค่ะ ก็คือ ตามอ้างถึงกองกำลังบูรพาขอเพิ่มมาตรการควบคุมเพื่อรักษาความปลอดภัยสูงสุดของคนไทยที่จะข้ามแดนไปยังราชอาณาจักรกัมพูชาคือเพิ่มความเข้มงวดอย่างยิ่งยวด
อืมอ่ะ ถ้าไม่เข้าใจเหตุผล อันนี้หมอบอกเราเริ่มฝ่ายเดียวปิดด่าน เข้าใจคำว่าปิดด่านไหม ปิดด่านคือปิด
เราไม่ได้ปิด
ไอ้นี่ไม่ได้ปิด และเหตุผลของการปิดฟังนายกเมื่อวานนี้สักนิดหนึ่งไหม
ก็
ชี้แจงต้องสองรอบ
ค่ะก็เพราะว่ามันมีอาวุธยุทโธปกรณ์ลักษณะทางไกลอะค่ะหันมาทางเรา
อืม
ก็เลยต้องปิดเพื่อไม่ใช่เพื่อความปลอดภัยของคนไทยอย่างเดียวของประชาชนทั้งสองประเทศ
เออแต่ก็ปิดแบบจำกัดเพราะคำนึงถึงการค้าขายนะ
ค่ะ
และอีกอย่างนึงเนี่ยการที่เรากำหนดเวลาปิดเปิดด่านใหม่ในตอนแรกเนี่ยเป็นเพราะว่ามีอาวุธไกลออกมามีอาวุธหนักที่ออกมาเริ่มเยอะขึ้นแน่นอนค่ะเราต้องกำหนดเวลาเปิดปิดด่านเพราะประชาชนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยมากมายทั้งสองประเทศนะคะไม่ใช่ของแค่ของเราของเขาก็มี การที่เอาอาวุธ ใหญ่ออกมาแบบนั้นเนี่ยถ้าเราไม่กำหนดเวลาเปิดปิดเลยแล้วเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ย ความเสียหายมากมายนะคะเราถึงได้กำหนดการเปิดปิดด่าน เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเราไม่กำหนดอยู่แล้วนะคะมันเพราะว่ามันไม่มีไม่มีเรื่องอะไรแต่พอเห็นอาวุธที่ครบ มันเป็นอาวุธของระยะไกลด้วย ซึ่งอันนี้ค่ะเป็นสิ่งที่ต้องต้องทำข้อความที่ทาง กัมพูชาได้โพสต์เนี่ยการที่จะประกาศเรื่องการปิดด่าน เลยหรือใดๆเนี่ย เป็นการที่เกิดผลกระทบต่อ ประชาชนไทยและประชาชนกัมพูชาทั้งสองประเทศนะคะการ ค้าขายตรงนั้นที่เกิดขึ้นการส่งผลไม้ผัก ถ้ามีการปิดด่านทั้งหมดนะคะมันกระทบแน่นอนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราถึงไม่มีการปิดด่านเราปรับเวลา ในการเข้าออก ของคนและสินค้า
ขณะที่ แปดโมงสี่สิบห้า นาทีที่ผ่านมา นักข่าวเรา ได้ทราบข้อมูลว่าฝั่งปอยเปต ฝั่งปอยเปตคือฝั่งโน้น ไฟฟ้าดับโดยไม่ทราบสาเหตุ
บริการต่างๆหยุดชะงักค่ะ
ฝั่งปอยเปต ฝั่งปอยเปต ไฟฟ้าดับโดยไม่ทราบสาเหตุบริการต่างๆหยุดชะงัก ไม่เกี่ยวกับเรานะ เพราะคุณบอกคุณมีพอคุณเองไม่ใช่เหรอ
อืมไฟฟ้าไฟฟ้ามีเพียงพอใช้ในประเทศ
ฮะ ขณะที่ไปดูภาพบรรยากาศวันแรกของด่านจุดผ่านแดนถาวรคลองลึกเนี่ยท่านผู้ชมฮะ ไปดูภาพ การ เพิ่มความเข้มงวดอย่างยิ่งยวด คนไทยที่เป็นพนักงานทุกประเภทของบ่อนการพนันคาสิโน สถานบันเทิงทุกชนิดในกรุงปอยเปตออกนอกราชอาณาจักรทุกจุดผ่านแดนของสระแก้ว ไปดูบรรยากาศ เห็นว่ามีการชี้แจงกับประชาชนเนี่ยมีเจ้าหน้าที่เนี่ยชี้แจงนะน้อง มีไหม
นี่ค่ะ
นี่ อ้าว เสียง
เพราะว่าเป็นคำสั่งของทาง
กองทัพบก
ทัพบกใช่
เราก็เพิ่งทราบเมื่อเช้าเหมือนกัน
ใช่แต่ ใช่ค่ะยังไม่มีกำหนดแต่ถ้าเป็นพวกที่ขายของพวกอ่าเช่าร้านขายของขายเครื่องสำอางหรือไม่ก็เป็นพวกพนักงานของอเมซอนหรืออะไรที่อยู่ฝั่งนู้นแต่ต้องมีใบสัญญา สัญญาจ้างเนี้ยค่ะเป็นเพื่อเป็นหลักฐานในการเข้าไป
Border Pass ก็เข้าไม่ได้ใช่ไหม คะ
border pass เข้าไม่ได้ค่ะเหมือนกันทั้งพาสปอร์ตแล้วก็ border pass ไม่ได้ค่ะ
ก็คือ
อ่าใช่ใช่ค่ะมีสัญญาเช่าก็ไปได้แต่ตัว
แล้วก็ไม่มีกำหนดด้วยใช่ไหมคะ
ไม่มีกำหนดค่ะใช่
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ
หรือทำงาน
หมายถึงถ้าสมมติเป็นร้านกาแฟสตาร์บัคอย่างนี้นะ ฝั่งโน้นมีใช่ไหม อ่าต้องเอาสัญญาจ้างมาแสดงว่าเป็นแค่ร้านกาแฟ ไม่ใช่เข้าไปอยู่ทำงานใน
ทำหน้าที่
คาสิโน บ่อนการพนัน
ค่ะ
หรือสถานบันเทิงอันนี้คลิปหนึ่ง เอาใหม่เอาใหม่
งานบ่อนคาสิโนฝั่งนู้นครับ วันนี้ขอความร่วมมือนะครับไปไม่ได้นะครับ ครับขอความร่วมมือนะครับผมก็ต้องเข้าใจด้วยผมปฏิบัติตามคำสั่งนะครับทำหน้าที่ ตอนนี้ยังยังไม่มีกำหนดครับเดี๋ยวเราถ้ามีกำหนดเดี๋ยวน่าจะมีการประชาสัมพันธ์แจ้ง ขอความร่วมมือนะครับเพราะช่วงนี้อยู่ในสถานการณ์ที่ว่าทุกคนก็น่าจะรู้ดีนะครับที่ว่าเสพข่าว คือเราก็ต้อง คิดถึงประเทศของเราด้วยครับ
นี่นี่คือบรรยากาศล่าสุดอย่างที่บอกเนี่ยท่านผู้ชม ขนาดที่คนแน่นเลยเนี่ยฝั่งโน้นน่ะ นี่ที่ไหนเนี่ย ไอคลิปนี้ที่ไหนเนี่ย โอ้โหน้อง คอมกริด คอมกริด
นักข่าวเราอะค่ะ
อ่า
สุข อันนี้ที่ไหนคะ
เนี่ย
อ๋อ อันนี้ที่อาคารที่
ฝั่งกัมพูชาใช่ไหม
ตม ไหม ค่ะ คือภาพนี้มันเหมือนเคยเป็นเนี่ยเนี่ยตมเหมือนตมอ่ะนี่คะใช่อาคารตมเหมือนฝั่งนู้นใช่ไหมคะ
อ่ะของเขาจะเปิดเก้าโมงไง
ใช่แล้ววันก่อนนะคิวยาวออกไปเป็นกิโลอะค่ะ
นี่
ใช่ไหมเนี่ยค่ะอาคารตม
อ้าว อ่าตกลง สมเด็จฮุนเซน ยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วจะปิดทุกด่านกี่โมง
ท่านบอกถ้าเราไม่เปิดจะปิดวันนี้
ใช่ไหม แต่ตอนหลังมาแก้เองว่าผลไม้เท่านั้นเนี่ย ผักผลไม้
อ่ะใช่ใช่บอก
กะว่าเป็นของที่มันเน่าเสียได้ไง
ให้คาแมร์ไทม์แก้
อืม
ว่าที่ระงับการนำเข้าเนี่ยเฉพาะผักผลไม้
อืม
บอกว่าไม่ได้พูดถึงการปิดชายแดนทั้งหมดแต่หมายถึงการห้ามนำเข้าผลไม้และผักจากไทยเท่านั้น
อืม ไล่ดูไปทีละเรื่องนี่ เห็นไหม อ่าเป็นการแก้ข่าวตัวเอง
ค่ะก็คือบอกสื่อเลยอ่ะบอกกับสื่อคาแมร์ไทม์สค่ะให้แก้ไขคำกล่าวนี้ทันทีเนื่องจากว่าสมเด็จฮุนเซนไม่ได้บอกให้ปิดจุดผ่านแดนโดยสิ้นเชิงแต่ให้ปิดการนำเข้าผลไม้และผักจากประเทศไทยมายังกัมพูชาผ่านชายแดน
อืม อืม
ถ้าประเทศไทยไม่เปิดจุดผ่านแดนใหม่ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อืม อ่าเนื่องจากเราเป็นรายการที่ไม่ใช่รายการข่าวเป็นทางการ ในฐานะประชาชน อ่าขออนุญาตไปเปิดเสียงนายกนานๆจะได้เห็น
อืม
ลักษณะการโต้ตอบผ่านโซเชียลเนี่ย การทำอย่างนี้เนี่ย มันไม่มืออาชีพ มันไม่เป็นผลดีกับทั้งสองฝ่าย ไม่มืออาชีพ
ของดิฉันได้คุยกับนายกกัมพูชาครั้งแรกเนี่ยน่าจะเป็น วันแรกเลยยี่สิบแปดเดือนเดือนของพฤษภาตกลงร่วมกันความเห็นร่วมกันคือว่าเราต้องการสันติภาพให้เกิดขึ้นระหว่างสองประเทศไม่ต้องการความขัดแย้งต้องการจะรักษาชีวิตของพี่น้องประชาชนทั้งสองประเทศนะคะไม่มีการเสียเลือดเนื้อของทางทางทหารด้วย การคุยกันหลังไมค์มีแน่นอนนะคะในการตกลงกันก่อนว่าอะไรยังไงแต่สิ่งที่สื่อสารออกมาทางโซเชียลที่นอกกรอบนะคะ แล้วก็เป็นการสื่อสารที่ไม่ professional ที่ออกมาอยู่เรื่อยๆนะคะก็ทำให้เกิดความวุ่นวายนะคะในการ จัดการนะคะทั้งสิ่งที่คุยกันหลังไมค์และ สิ่งที่คุยกันแบบ Official แบบเป็นทางการนะคะ ก็ดิฉันคิดว่าการ สื่อสารแบบนี้ ทำให้เกิดผลลบนะคะกับทั้งสองประเทศดิฉันเองเนี่ยได้แจ้งทางกัมพูชาอยู่แล้วว่าดิฉันจะมีการประชุมในวันนี้ก่อนเพื่อที่จะรายงานผลว่าเราจะดำเนินการยังไงต่อไปซึ่งดิฉันเองตอนนี้ได้ส่งข้อความนะคะถึงท่านนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาว่าเสนอให้มีการจัดประชุมของ อาร์ บี ซี เกิดขึ้นให้คุยกันว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อแล้วก็ได้รับ เห็นข้อความที่โพสต์ในใน Facebook อะนะคะอันนั้นก็อย่างอย่างที่บอกค่ะเป็นการสื่อสารที่ไม่อยู่ในกรอบ
เล่นสงครามข่าวสารนะฮะจะรับมือตรงนี้ยังไงครับ
ค่ะ ค่ะก็ดิฉันก็ บอกอยู่นี่ค่ะว่าการที่ สื่อสารแบบนี้เนี่ย ไม่ได้เกิดผลดีกับทั้งสองประเทศนะคะฉันบอกแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยการ ปล่อยข่าวหรืออะไรก็ตามเนี่ยอย่างอย่างข่าวหลายๆข่าวหลายๆช็อตที่ออกมาเนี่ยก็เคยได้มีการตกลงกันอยู่แล้วว่าเอออย่าเพิ่งอันนี้อย่าเพิ่งปล่อยข่าวนะเพราะว่าเราต้องคุยกันก่อนว่าเอาอย่างไรเพราะว่าคนหน้างานกับคนที่ รับฟังข่าวสารเนี่ยคนละคนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราทำอะไรตัดสินใจอะไรหรือสัมภาษณ์อะไรออกไปเนี่ยเราต้องเห็นใจคนหน้างานด้วยนะคะที่เกิดขึ้นตรงนั้นเราเราแบบสู้เลยสู้เลยอะไรต่างๆเนี่ยเราต้องดูคนหน้างานด้วยว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นอย่างไรแล้วเกิดอะไรขึ้นบ้างตัวดิฉันเองที่อยู่ในสายของคอมมานด์เองเนี่ยก็ต้องคอยอัปเดตตลอดเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นณตอนนั้นมีมีอะไรขึ้นบ้าง